วันนี้เราจะพูดถึงสินเชื่อใหม่อีกตัวหนึ่งที่คุณสามารถสมัครได้ด้วยตนเองนะครับผ่านแอปกู้เงินออนไลน์ครับผมและยี่ห้อสินเชื่อในวันนี้นะครับเป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายด้วยได้รับการรับรองจากแบงก์ชาติหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยสักพักใหญ่ๆแล้วครับเราเคยพูดถึงยี่ห้อนี้นะครับแต่ตอนนั้นเขามีแค่สินเชื่อส่วนบุคคลที่สามารถสมัครได้เท่านั้นนะครับแต่วันนี้สินเชื่อใหม่ที่เขาเปิดมานะครับเป็นสินเชื่อประเภท Nano Finance นะครับซึ่งคุณสามารถสมัครได้ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าจะเป็นอาชีพอิสระหรือว่าจะเป็นผู้ประกอบการผู้ประกอบธุรกิจก็ได้ครับยังไงวันนี้มาฟังกันว่าสินเชื่อใหม่ตัวนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติผู้กู้ยังไงใช้เอกสารอะไรบ้างและสมัครผ่านช่องทางไหนกันครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับและสินเชื่อตัวใหม่ในวันนี้นะครับที่คุณสามารถสมัครผ่านแอปกู้เงินออนไลน์ที่ถูกกฎหมายได้เลยนะครับตัวใหม่ในวันนี้ก็คือสินเชื่อตัวนี้ครับสินเชื่อสยามนาโนไฟแนนซ์ครับและคุณสามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้เนี่ยผ่านแอปกู้เงินถูกกฎหมายตัวนี้ครับสยาม DL ครับสินเชื่อสยามนาโนไฟแนนซ์เขาบอกว่าเป็นสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินั่นเองเป็นประเภทนาโนไฟแนนซ์ที่คุณไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันวงเงินอนุมัติสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทมีวัตถุประสงค์นะครับให้คุณเอาไปหมุนเวียนนะครับต่อยอดประกอบอาชีพโดยลักษณะการรับเงินนะครับถ้าเขาอนุมัติเนี่ยเขาก็จะโอนเงินให้คุณเป็นเงินก้อนนะครับก้อนเดียวนะครับแล้วก็ให้คุณแบ่งชำระเป็นงวดๆไปครับมาดูข้อมูลทั่วไปตรงนี้นะครับสินเชื่อตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกวงเงินอนุมัติสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท2นะครับผ่อนชำระสูงสุดได้นานถึง60 เดือนหรือว่า5ปีครับ3นะครับถ้าอนุมัติจะได้รับเงินเข้าบัญชีครั้งเดียวนะครับแล้วก็ผ่อนเป็นรายงวดรายเดือนไปครับมาดูคุณสมบัติผู้กู้กันนะครับผู้กู้นะครับจะต้องเป็นคนที่มีรายได้แต่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำก็ได้ผู้ประกอบอาชีพอิสระก็ได้นะครับเจ้าของกิจการก็ได้ครับที่มีรายได้ต่อเดือน 12,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปแล้วถัดมาในเรื่องของอายุนะครับคุณจะต้องมีสัญชาติไทยอายุ 20 ถึง 55 ปีครับหมายถึงยังไงข้อนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าถ้าคุณอายุ 55 ปีแล้วคุณได้รับการอนุมัติวงเงินมาเนี่ยเต็มที่นะฮะระยะเวลาในการผ่อนชำระของคุณก็มีแค่ 5 ปีก็ 55 ปีบวก 5 ปีเท่ากับไม่เกิน 60 ปีอย่างนี้เป็นต้นครับและถัดมานะครับในเรื่องของอายุงานปัจจุบันนะครับไม่น้อยกว่า 3 เดือนและถ้าคุณเป็นพนักงานประจำต้องไม่อยู่ในช่วงทดลองงานนะครับส่วนวิธีการสมัครนะครับคุณสามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือด้วยตัวคุณเองตัวนี้เลยครับสมมติผมเป็น Android นะผมพิมพ์คำว่าสยาม DL อย่างนี้ครับทุกคนนี่มันก็จะขึ้นมาแอปนี้เนาะพื้นโทนสีม่วงๆชมพูเข้มๆอย่างนี้ครับโดยที่เป็นรูปปีกสีขาวครับและสินเชื่อสยามนาโนไฟแนนซ์ตัวนี้นะครับเอกสารใช้อะไรบ้างคุณเตรียมไว้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวคุณต้องอัปโหลดผ่านแอปพลิเคชันเขานะครับ1นะครับบัตรประชาชน2นะครับเอกสารจำพวกที่แสดงแหล่งที่มาของรายได้ ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำก็ใช้สลิปเงินเดือนหนังสือรับรองเงินเดือนเดือนล่าสุด ถ้าคุณเป็นอาชีพอิสระก็ใช้พวกเอกสารประกอบวิชาชีพ หรือว่าใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ หรือว่าถ้าคุณเป็นผู้ประกอบกิจการนะครับก็ใช้เอกสารประเภท เอกสารจดทะเบียนการค้านะครับหรือว่าสัญญาเช่าพื้นที่เพื่อประกอบการค้าของคุณนี่แหละครับ และเอกสารกลุ่มถัดมาอันนี้เขาบอกว่าถ้ามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารการชำระภาษีนะครับก็คือหลักฐานภงด90ภงด91นี่แหละครับ หรือจะเป็นหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายที่เราเรียกกันว่า50ทวีนั่นเองนะครับ อันนี้ถ้ามีครับแล้วถัดมานะครับอันนี้ประกอบอาชีพอิสระน่าจะถูกใจนะครับ การประกอบกิจการที่ชัดเจนนะครับอาทิเช่น รูปถ่ายร้านค้านะครับหรือว่าร้านค้าออนไลน์ หรือว่าร้านค้าออนไลน์ที่คุณมีสต็อกออนไลน์จะอยู่ในบ้านหรืออะไรก็เถอะ อันนี้เขาก็บอกว่าถ้ามีนะครับถ้ามียิ่งดีครับและสุดท้ายอันนี้ผมว่าจำเป็นสุดๆครับรายการเดินบัญชีย้อนหลังหรือว่า statement ย้อนหลัง 6 เดือนนี่เองนะครับอันนี้ตัวเลขยิ่งมีเยอะยิ่งดีเลยครับทำให้เห็นถึงจุดแข็งของผู้กู้ครับสินเชื่อสยามนาโนไฟแนนซ์ตัวนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยก็เป็นแบบนาโนไฟแนนซ์นั่นเองอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 33% ต่อปีและเป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกด้วยปิดท้ายกันที่ช่องทางการชำระเงินค่างวดนะครับแน่นอนคุณก็ดูในแอปสยาม DL คุณนั่นแหละในโหมดสินเชื่อที่เขาอนุมัติให้คุณนะครับก็จะมีบาร์โค้ดให้คุณไปชำระด้วย banking วิธีทันสมัยต่างๆนี่แหละครับและนี่ครับเป็นสไลด์ที่ทางสยาม DL เขาทำขึ้นมาเพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นข้อมูล fact sheet หรือว่าข้อมูลผลิตภัณฑ์ของสินเชื่อสยามนาโนไฟแนนซ์ของเขานี่เองครับและนี่ก็เป็นสินเชื่อใหม่สินเชื่อสยามนาโนไฟแนนซ์ของแอปกู้เงินสยาม DL นะครับแต่อย่าลืมนะครับเขามีสินเชื่ออีกตัวหนึ่งด้วยนะครับที่เราเคยพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่แน่นอนสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยคนที่จะสมัครได้จะเป็นพวกพนักงานประจำหรือพวกพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับที่รายได้ 12,000 บาทขึ้นไปเช่นกันถ้าคุณเป็นอาชีพพวกนี้นะครับไปสมัครสินเชื่อส่วนบุคคลสิ่งที่ดีกว่าก็คือดอกเบี้ยสินเชื่อส่วนบุคคลมันจะถูกกว่าครับอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อส่วนบุคคลเขานะครับจะสูงสุดอยู่ที่ไม่เกิน 25% ต่อปีครับและก็เป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกเช่นเดียวกันครับแล้วในเรื่องของวงเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับวงเงินสูงสุดมากกว่า 100,000 บาทมากกว่า Nano Finance แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเดบหรือความสามารถกู้ของคุณด้วยขึ้นอยู่กับรายได้ของคุณด้วยครับให้กำลังใจเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งด้วยนะครับ